สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมซึ่งเห็นแล้วก็ประทับใจแทนคนไทยจริงๆนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งรู้มาก่อนว่าประเทศไทยนี่ทุกคนผลิตรถถังเองนะทุกคนผลิตใช้เองหรือว่า ผลิตส่งออกขายให้ต่างประเทศนะครับผมซึ่งแบบโอ้โห เจ๋งมากทุกคนแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับผมซึ่งเป็นบุคคลที่แบบ น่ายกย่องน่านับถือมากๆนะครับผมคือ มาดามรถถังนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นผู้หญิงนะครับผมแต่ว่าท่านแบบ มีการแบบ ผลิตรถถังแล้วก็ขายแบบทั่วโลกเลยนะทุกคนคือแบบ เก่งมากๆเลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นผมก็ขอบคุณช่อง สารแน Channel นะครับผมหรือว่ารายการสอยมาเล่านะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมชัยเสรีนะครับผู้ที่ผลิตยานเกราะ
ครับ ครับ
ซ่อมอุปกรณ์และอยู่กับมาดามนพรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับมาดามครับ
ไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าเมืองไทยสามารถทำแบบนี้ได้แล้วหรือ
โอ้คุณขาทำมานานแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
ถ้าเซ็นสัญญากับกองทัพทำให้กับกองทัพครั้งแรกก็เมื่อ 2511 บัดนี้ก็
ครับ
50 ปีแล้ว
ตายแล้ว 2511ยังไม่เกิดเลยดีใจจังเลยครับที่ได้พูดอย่างนั้น
แล้ว ใช่ ครับผมก็ยังไม่เกิดเอาครับเดี๋ยวอยากให้เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยไปพวกเราไป
พวกเราเข้าไปข้างในกัน
มา
ค่ะ
ดูนะฮะว่าเรามีอะไรบ้างคือจริงๆคุณแม่
ค่ะ
เริ่มต้นจากการที่เรามีการซ่อมแซมให้กับกองทัพ
ใช่ค่ะใช่ซ่อมให้กองทัพก่อน
ครับ
ตอนนั้นหลัง
ตอนนั้นก็ซ่อมสมัยก่อนนั้น
อืม
กองทัพเขาจะมีรถ OSPJ
ครับ
อ่า
ภาษาไทยก็เรียกว่า Toyota Truck คือรถที่ญี่ปุ่นทำให้กับอเมริกันเป็นประติมากรรมสงคราม
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วอเมริกันเขาก็ยก
อืม
รถบรรทุก OSPJ นี่นะ
ครับ
ครับ
Toyota Truck มาให้ประเทศไทย
เหรอ
ทีนี้มันก็เสียเราต้องซ่อม
ครับ
เราก็รับจ้างซ่อมบางชิ้นส่วนอย่างเช่นพวกช่วงล่างอย่างเช่น
อ๋อ ครับ อืม
ลูกหมากคันชัก เราซ่อมให้
ครับ
นั่นสัญญาฉบับแรกก็ 2511 เราทำลูกหมากรถยนต์10 ล้อซ่อมรถ10 ล้อให้กับตลาดใช่ไหม
ครับ
อ๋อเริ่มจากรถ10 ล้อก่อน
10 ล้อ ทำไงรู้ไหมคุณบิลลี่
อะไร
เช็คเด้งเยอะ
อืม
เบี้ยวกันก็เยอะ
ครับ
เราเลยบอกว่าเราจะทำงานอะไรที่ลูกค้าไม่หนีไม่เบี้ยวก็ทำงานกองทัพนี่แหละ
กองทัพไม่มีวันเบี้ยวมันจริงครับอันนี้
รู้จัก รู้จักใครปะเนี่ย
มันถูกต้องจริงๆเพราะว่ายังไงซะกองทัพถ้าเซ็นแล้วคือยังไงผ่านกี่รุ่นกี่รุ่นก็ต้องเคลียร์ของเก่า
ครับ อืม อืม อ่า
ใช่
ถูก
คือยังไงทำแล้วต้องได้สตังค์เหมาะกับการลงทุน
เหมาะ
ครับ
จริงครับอันนี้ลดความเสี่ยงออกไปหมดแล้วคราวนี้เห็นรถของกองทัพเนี่ยเอามาซ่อมแซมที่นี่เยอะแยะมากมายไปหมดผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามองไปเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยนะผมนึกว่า
ค่ะ
1930 ถ่าย Private Ryan
<laughs> ครับผม
กำลังตามหายิงกันอยู่ที่เยอรมันเลยเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะเป็นรถรุ่นเก่า
เออ ครับ
ใช่อย่างรถ M37 นี่ก็40 กว่าปีแล้ว
ครับ
ครับ
รถเนี่ยโตโยต้าทรัคเขาก็ใช้ในสงครามเวียดนาม
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วสภาพที่อยู่ข้างนอกตะกี้ที่เราเห็นกัน
นั่นคือ M37 ที่เนี่ยซ่อมเสร็จก็เป็นอย่างนี้
ซ่อมเสร็จดูสวยมาก
อืม
โอ้น่าจะเหมือนใหม่เลย
ใช่ใช่
แล้วไอ้พวกนั้นทำไมมัน โดนสิ่งแวดล้อมทำลายล้างขนาดนั้นน่ะ
ครับผม เออโอ้มันดูเหมือนใช้ไม่ได้เลยอ่ะข้างหน้า
คือทุกคันที่ส่งมาให้ซ่อมคือลักษณะนั้นหมดใช้อะไรไม่ได้เลย
แทบจะทิ้งอ่ะ
อืม
มันก็ต้องทิ้ง
ครับ
ต้องทิ้งแต่เราเอามาซ่อมได้
เรามาซ่อม
ครับ
แล้วให้กองทัพแล้วดัดแปลงด้วยเห็นไหมว่าตรงข้างหน้าเราจะเห็นเป็นรถเชิญธง
อืม อ๋อ
ดัดแปลงมาใหม่แล้วก็ดัดแปลงใหม่เป็นรถเชิญธงเวลานำขบวนอะไรต่างๆนี่ก็
ครับ
อืม
ใช้ได้
เราทำเหรอ
ใช่เราออกแบบเอง
แล้วยังไงฮะเราถึงมาเริ่มผลิตไอ้รถหุ้มเกราะแบบนี้ฮะ
รถหุ้มเกราะอ่ะ
รถกันกระสุนเรามีภาคใต้ระเบิดบ่อยๆ
ครับ
ครับ
ผู้คนเสียชีวิต
ครับ
ทำไงถึงจะผลิตอะไรที่ป้องกันชีวิตของเพื่อนเราได้
ครับ
อืม
พี่น้องเราได้
ครับ
เราก็เลยมาคิด ซื้อรถต่างประเทศเข้ากันกระสุน
ครับ
ได้แค่ด้านหน้าหรือด้านมากที่สุดก็คือห้องผู้โดยสาร
เออ ครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่เราซ่อมรถนะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีอะไรเลยที่มันกันถังน้ำมัน กับกันไอ้หม้อน้ำ
อ๋อ
คือรถยิงหม้อน้ำให้รถหยุดก่อน
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวก็ระเบิด
แล้วก็กระหน่ำที่ถังน้ำมันให้
แล้วก็
ใช่
ระเบิด
ระเบิดตั้ม
ใช่ป่ะ
ใช่เราจะต้องกันตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
เราเลยสร้างรถเกาะล้อยางของเราเอง
ครับ
อืม
ให้เหมาะคือ11ที่นั่งแล้วกันกระสุนรอบตัวทั้งข้างบนข้างล่างข้างๆรวมถังน้ำมันกับหม้อน้ำ
ครับ
ใครเป็นคนออกแบบ
อืม ใคร
คุณสามี
คุณสามีจบวิศวะหรือจบอะไรครับถึงได้ออกแบบรถยานเกราะ
ครับผม
เหรอเขาจบเขาเรียกว่าจบปสสไอปสสสูงอ่ะคืออะไร
ป .4
คืออะไร
ประถมศึกษาปีที่4
เฮ้ย
จบป.4 เองเหรอ
ฮะ
คุณสามีขอโทษนะฮะจริงๆคือเรียนป.4 แล้วก็ออกแบบ
รถถังตีนตะขาบทั้งหมด เป็นคนออกแบบหมดเลย
โห
ที่เราเป็นผลิตอะไรส่งให้ต่างประเทศพวกดีไซน์ต่างๆเนี่ยคุณสามีเป็นคนทำหมด
สุดยอดมากครับ
ใช่เขาเป็นคนออกแบบฉันเป็นคนไปขาย
ไม่แล้ว
นี่คือฝ่ายเขาเรียก AE
ฝ่าย AE ฝ่ายเซลล์
ฝ่ายเซลล์
ค่ะ
แล้วก็คุณสามีออกแบบฝ่ายผลิตออกมาซึ่งตัวเขาเองเนี่ย
แล้วเขาฝ่ายผลิต
ครับ
เขาก็ใช้การศึกษาด้วยตัวเขาเองเหรอฮะหรือว่ายังไง
ครับ
ใช่เราจะเขาเรียกว่ารู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
ครับ
โอ้โห
เมื่อเขาสนใจเรื่องรถเกาะล้อยางก็จะศึกษารถเกาะล้อยางทั่วโลก แล้วมาสรุป
อ๋อ
คือไปศึกษาไงไปซื้อเขามาดูไหมหรือว่า
ไม่อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือไม่ได้ไปเจอของจริงด้วย
ใช่เขาอ่านไม่ออกแต่ฉันเป็นคนอ่านและแปลให้เขาฟัง
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าทำงานคนละด้าน
อื
คือหมายความว่าไอ้แมนนวลต่างๆจากแต่ละประเทศมามันจะเป็นประเทศของเป็นภาษาของเขา
ม ครับ
ใช่
เราก็ค่อยมาแปลกันแล้วเราก็ทำงานด้วยกัน
อ่า เอ
ใช่
อ
อ๋อว่า
นพรัตน์ไม่มีความรู้หรอกแต่ว่าเขารู้แต่เขาอ่านไม่ออกแล้วก็เราก็เป็นคนอ่านเป็นคนแปลเรื่องเกี่ยว
ครับ
ครับ
กับยางทั้งหมด
ฮะ
มัน
ความรู้เทคโนโลยีเรื่องยางเรื่องรถถังเรื่องอะไรต่างๆอ่านแล้วเขาก็จะจำแล้วก็จดแล้วก็ออกแบบมา ส่วนเรามีลูกชายด้วย
ครับ
ลูกชายเป็นคนที่ คำนวณ
ครับ
ว่าอะไรแค่ไหนควรจะใช้อย่างไร
ครับ
เป็นคนคำนวณก็จบวิศวะ
อ๋อ ครับ
อืม
ลูกชายคนเล็กเรียนบริหารเขาจะเป็นคนที่จัดการไปตลาดหาซื้ออะไรมาทำ
ครับ
อ่ะ
อ๋อนี่
นี่น้ำมันอยู่นี่
ถังน้ำมันอยู่นี่
ถังน้ำมัน
ที่ถังน้ำมัน
น้ำมันอยู่นี่ถังน้ำมันจะเก็บอยู่ข้างใน
ครับ
ครับ
ตรงนี้เติมน้ำมันเข้าไปถังน้ำมันอยู่ข้างใน
ไม่
เวลายิงมาใช่ไหมยิงตรงนี้ถังน้ำมันไม่โดน
ครับ โอ้นี่เรามีเหล็กที่แบบโอ้โหปกติทุบนี่ดังบุ๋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 งอันนี้เหมือนทุบคอร์ตเทนนิสเลยอ่ะ
อ๋อ ครับผม
พื้นอัด
เนี่ยไม่เป็นไร
หนาเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ไอ้
9 มิล
9 มิลในเมืองไทยมีไหม
นี่ไง ไม่มีหรอกต้องซื้อเมืองนอก
เหรอฮะ
เนี่ยอันนี้หม้อน้ำ
ครับผม
นี่หม้อน้ำครับ
นี่คือหม้อน้ำอยู่ข้างในนี่ก็เป็นเหล็กที่กันหม้อน้ำ
โทษนะครับ อืม
เหล็กกันกระสุน เมื่อยิงถูกใช่ไหมหม้อน้ำอยู่ข้างใน
ครับ
โดนไหมไม่โดนมาโดนตรงนี้
คุณวิลลี่ โอ้โห
โดนตรงนี้แล้วข้างในก็มีเครื่องกรองอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เศษอะไรของเขาจะไม่เข้าถึงหม้อน้ำ เพราะฉะนั้นหม้อน้ำจะปลอดภัย
อืม ครับ
ถังน้ำมันจะปลอดภัย
อืม
น่ะ
เครื่องอะไรอ่ะแม่
เครื่องขมิ้น300แรงม้า
ซึ่งขมิ้นคืออะไร
มันเป็นสีเหลืองๆเอาไว้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นขมิ้น
บริษัทขมิ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมเขาจะมีแบบเป็น
สเปคเครื่องของเขาอ่ะ
สเปคเครื่องที่เป็น military type
ครับ
กับเป็น type กับธรรมดา civilian type
ครับ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับไอ military type กับ civilian type เนี่ย
คือ military type มันจะมีความ แข็งแกร่งทนทาน
ครับ
เป็นแบบพิเศษ
เป็นแบบพิเศษซึ่งคนทั่วไปไม่มีความจำเป็นต้องใช้
ไม่
ครับ
แต่ทหารเนี่ยต้องใช้
จำเป็น ต้องใช้เขาเรียกว่า
ดังนั้นมันก็จะมี
military type ที่เป็นอันนี้เครื่องขมิ้น
ครับ
military type นอกจากนี้ก็ยังมี transmission คือเกีย
ครับ
ร์ของเขาก็เป็นเกียร์ไม่ใช่ธรรมดา
อืม
เป็นเกียร์แบบ military type เหมือนกันเป็นเกียร์เขาชื่อว่ายี่ห้อ Allison Transmission
อืม ครับ
ซึ่งในวงการทหารเขาจะรู้จักกันดีและเป็นที่รู้จักกันในกองทัพสำหรับ2ตัวนี้เป็นตัวหลักๆสองตักนี้รวมกันเขาเรียกว่าพวก
อืม ครับ อืม
power pack
ใช่
คันนี้ผลิตในไทย แม่เป็นคนผลิตนะ
ทำด้วยเหล็กทั้งหมด 2,000 กว่าชิ้น
2,000 กว่าชิ้นหนักเท่าไหร่
11 ตัน
โอ้แต่คุณภาพนะครับผมบอกได้เลยว่า
เพื่อนบ้านซื้อมั้งไหมเพื่อนบ้านซื้อ
ซื้อ มาเลเซีย
มาเลเซียซื้อ
ครับ
เขาซื้อ 200 คัน
กี่คัน
แต่ส่งไปแล้ว20 คัน
โอ
ครับ
้
อืม
ต้องทยอยทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ค่อยๆค่อยๆส่งไปคันนึงนี่ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสำเร็จขึ้นมา1คันเนี่ย
ถ้าอะไรพร้อมเดือนหนึ่งก็เสร็จโรงงานที่นี่มี87 ไร่
ครับ
มี26 หลังที่เห็นแบบนี้26
ครับ
หลัง
26 หลังเลยอะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่าเป็นที่ประกอบเป็นที่พ่นสีเป็นที่นู่นที่นี่คือจบที่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ ไม่ใช่จบแต่ละฮอพ่นสีก็พ่นสีอย่างเดียว
ครับ
ฮอที่ประกอบนี่คือประกอบอย่างเดียว
อือฮึ
นี่แหละ
คราวนี้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมันมีการทดสอบอะไรไหมครับก่อนที่จะส่ง
มี โอ้ทดสอบขั้นตอนเยอะ
อ่า
ต้องทดสอบอีกตั้งโอ้โหเยอะแยะตามสเปคเขาเลยต้อง
ครับ
สเปคของกองทั
ทดสอบทางผ่าน กองทัพ
เออ
พจะมีว่าต้องทดสอบนี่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 เวลาจะซื้อ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
จัดซื้อทีนึงก็ต้องไป
แล้ว
ครับ
ทดสอบกัน
ใช่แล้วค่ะ
อยากเห็นจังเลยครับว่าทดสอบยังไงบ้าง
เอาเชิญเลยค่ะ ก็ทดสอบสมรรถนะของรถ
อ่
อัน
สมรรถนะ
า
นี้ก็
ของรถ
กำลังผ่านขอนไม้ขนาดใหญ่
อืมเป็นจำลองไว้ว่ามันเด้งดีไหมโชกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะใช่
ข้ามได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมแม่โอ
ข้ามได้เปล่าใช่ค่ะใช่
้เพราะว่าจริงๆรถพวกนี้มันจะต้องสะเทินหมดไปหมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะขวางเขาได้
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เข้าไปในป่า
ค่ะ
อืม
มีท่อนซุง
ใช่ ใช่ต้องข้ามได้ค่ะนี่ก็ทดสอบที่ประเทศมาเลเซีย
ขวางอยู่ก็ต้องข้ามได้
ครับ
เนี่ยรถที่เราส่งกองทัพมาเลเซียลงหลุม
อ๋อลงหลุม
Gap Crossing 80 เซนโอ้โห
ค่ะ 80
เฮ้ย
เป็นไงวิลลี่
เซน
80 เซนนี่ค่าเท่ากับปลาคาร์ฟตัวใหญ่ที่สุดที่ผมมีอยู่นะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์ฮะไม่ต้องโชว์ฮะ
ตัวเท่านี้แล้วล้อมันลงไปในหลุมแล้วมันข้ามไปอีกฝั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทดสอบเรื่องของน้ำ
อืม
กันน้ำได้แค่ไหนเขาเล่นเอาฉีดน้ำเลยนะ
ครับ เหรอฉีดแรงไหม
ฉีดน้ำแรงฉีดแรงเหมือนกับล้างรถเลยอ่ะฉีดฉีดฉีดไม่เข้า
ครับ อืม
ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้านะ
อ่าค่ะ
ก็มีควันด้วย
ครับ
ใช่
แล้วก็อ๋อนี่ขับแบบขับ เคลื่อน4 ล้อ
โฟวิล
4 wheel แล้ว
ค่ะ four wheel ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
โอ้โหมัน
โอ้โหกว่าจะผ่านได้ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย
นี่มันไปทดสอบที่ไหนเนี่ยแม่
แปด station มาเลเซีย
ครับ
ครับ
เราเคยทดสอบที่มาเลเซียแล้วนี่ก็บางช่วงก็ทดสอบที่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ประเทศไทยก็ที่กาญจนบุรีค่ายทหาร
อืมต้องทำแบบนี้เลย
โอ้ก็จะมี อุปกรณ์แบบนี้ให้ทดสอบหมดแล้ว
เหมือนกัน ค่ะ
ครับเอาละครับตอนนี้เห็นแบบโอ้โหนี่เขามีเอียงข้างด้วย
แล้วก็ไต่ มีอย่างเงี้ยนี่คือ
เออ
ข้างหนึ่ง
เออเอียงข้างได้ด้วย
เอียงข้าง
โอ้โห
เอาถามแม่ตรงๆ
และนี่ลงน้ำละ
อืม
ลงน้ำ1 เมตร
ลงได้
ลงได้
น้ำไม่เข้า
น้ำท่วม1 เมตรไม่เข้า
อืม
แล้วเวลาขึ้นมาปุ๊บนะมันจะสลัดแห้ง
ครับ
สลัดแห้ง
สลัดแห้ง
จะเป็น เนี่ย capacity ของเขาอะ
อ่ะ
เราขายให้อเมริกาได้ไหมฮะ
ได้ถ้าเขาจะซื้อ
ถ้าเขาจะซื้อด้วย
อเมริกาเขามีกฎหมายเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ยุทโธปกรณ์ห้ามนำเข้า
ครับ
แต่ทำไมเราขายประเทศเขาได้เพราะว่า
อืม
มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ความคิดอะนะ
เออ
ความชาญฉลาดของเราที่เราเสนอเข้าไปเรามีซื้อรถถัง M113
ครับ
จาก สหรัฐแล้วเราก็มี counter trade แปลว่าเรา counter trade 30% เราซื้อกับเขารถถัง 1,000 ล้านใช่ไหมเขาต้องซื้อกลับกับเรา300 ล้าน
โอเค
แล้วเราต้องเซ็น MOU นะ
ครับ
MOU ตอนนั้นนพรัตน์ก็เป็นล่ามก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
MOU ทำไมต้องมีแต่ข้าวกับยางพาราล่ะมันน่าจะมีอุตสาหกรรมที่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมในประเทศก็ได้ด้วย
อ่า
ครับ
ยกตัวอย่างข้อต่อสายพานล้อกดสายพานเลยเซ็น MOU ไป
ครับ
เขาเลยต้องซื้อกับเรา
อืม
ก็เลยซื้อข้อต่อสายพานล้อกดสายพาน300 ล้านนั่น
ครับ
พอส่งไปขายสหรัฐเราก็เลยได้ชื่อว่าเราเป็น vendor ของกองทัพ
เป็นผู้ผลิตให้กับกองทัพสหรัฐ
ใช่
พี่
อ้าว
เป็น vendor
พี่ พี่เป็นคนผลิตให้กับ
กองทัพสหรัฐ
เออ
เฮ้ยเจ๋งว่ะนี่คนไทยนะเนี่ย
ก็เป็น vendor ของสหรัฐไป
ใช่ใช่แล้วเรายังเป็นหนึ่งใน Joint Working Group
ครับ
Joint Working Group ที่ทำรถถังของกองทัพสหรัฐปีหนึ่งเขาจะมีการสัมมนาใช่ไหม
อืม ครับ
สัมมนา Joint Working Group
อืม
ผู้ที่ทำเกี่ยวกับรถถังทั้งหมดจะมาประชุมกัน
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะมาบอกว่ารถถังรุ่นใหม่นี่ใครจะออกแบบส่วนไหนทำอะไรทำอะไร
อืม ครับอืม
นี่แหละเราเป็นส่วนหนึ่งในที่ประชุมนั้นด้วย
ครับผม
ประเทศไทยเราเจ้าเดียว
สุดยอดครับ
ประเทศอื่นเราไม่รู้นะแต่ประเทศไทยมีเจ้าเดียวอาเซียนอะ
อืม เออ
ครับ
มีคนเดียว
ครับ
แล้วเราเลยได้ชื่อว่าเราเป็น OEM ใช่ไหม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็น Original Equipment
อืม
นะ
เป็นของแท้แน่นอน
เป็นของแท้ติดรถ
ก็คร่าวๆนะครับผมซึ่งเราก็ได้รู้นะครับผมว่า ประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศที่แบบผลิตรถถังได้เองนะครับผมแล้วก็ใช้ในประเทศแล้วก็ส่งขายออกทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ที่เขาทำแต่ก่อนนะคือ รับซ่อมนะครับผมมารับซ่อมให้แบบกองทัพอ่ะทุกคน แล้วก็ ผลิตอะไรนะครับผมส่งขายนะครับผมแล้วก็เป็นแบบ ผลิตให้แบบกองทัพสหรัฐด้วยทุกคน ผลิตเป็นชิ้นส่วนนะทุกคนผลิตให้กองทัพสหรัฐคือแบบสุดยอดมากทุกคนคือหนึ่งเดียวในอาเซียนทุกคนสุดยอดมากๆนะครับผมเอาละนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ